นิทานเรื่อง สินสอด ครั้งหนึ่ง ยังมีชายหญิงสองผัวเมียตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนห่างไกล เมื่อผัวเมียคู่นี้ได้ลูกชายก็ปรากฏว่า มีโชคมีลาภมากมาย ได้วัวควายถึง100ตัว แต่น่าแปลกที่ไม่มีลูกวัวลูกควายเลยสักตัวเดียว แถมทรัพย์สมบัติอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรอีก มีแต่วัวควาย100ตัวเท่านั้น ครั้นอยู่ต่อมาลูกชายก็เติบโตขึ้น จนมีอายุได้15ปี พ่อก็ได้เสียชีวิตลง และอีกหลายปีต่อมา แม่ของเขาก็ได้เสียชีวิตตามไปอีกคน มรดกงัวควาย100ตัวนั้นก็ได้ตกมาเป็นของลูกชาย เมื่อเสร็จพิธีศพแม่ตามประเพณีแล้ว ลูกชายที่เป็นชายหนุ่มเต็มตัวก็คิดจะหาเมีย เขาได้บอกแก่ลุงเพื่อนบ้านว่า ข้าเห็นจะต้องมีเมียเสียทีนะลุง เพราะพ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว ข้าจะอยู่คนเดียวต่อไปได้อย่างไร ข้าต้องแต่งงานแล้ว จริง หลาน ลุงเพื่อนบ้านตอบ หลานอยู่คนเดียวคงจะเหงาพอดู เอาเถอะ ลุงจะลองมองมองหาให้ เผื่อว่าหลานจะได้แต่งงานกับคนที่เหมาะสมกัน ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีทีเดียว ชายหนุ่มกล่าว ลุงเพื่อนบ้านคนนั้นได้ออกเสาะหาผู้หญิงที่เหมาะสมให้กับเขา จนกระทั่งได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจึงรีบกลับมาบอกชายหนุ่มว่า ลุงเจอผู้หญิงที่หลานต้องการแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิงเมืองนี้หรอก อยู่ที่ไหนล่ะลุง ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่เมืองไหน ชายหนุ่มถามอย่างกระตือรือร้น อยู่อีกเมืองหนึ่งห่างออกไปโน่น ลุงคิดว่าต้องเดินทางตั้ง8ชั่วโมงกว่าจะถึง เป็นลูกใครกันเล่าลุง ชายหนุ่มถามต่อ เป็นลูกสาวกำนันที่เป็นคนร่ำรวยมาก มีวัวควายต้อง 6,000 ตัว และไม่มีลูกคนอื่นอีก มีเพียงลูกสาวคนนี้คนเดียว ถ้าพ่อตาย วัวทั้ง 6,000 ตัว ก็จะต้องเป็นของลูกสาวทั้งหมด ครั้นเมื่อได้ยินเช่นนั้น ชายหนุ่มก็บังเกิดความอยากได้หญิงสาว จึงขอร้องเพื่อนบ้าน ผู้ที่ช่วยทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อ ให้ไปบอกกับพ่อกำนัน ว่าตนอยากแต่งงานกับลูกสาวของเขา พ่อสื่อก็ออกเดินทางไปบอกกับพ่อกำนัน วันรุ่งขึ้น กำนันก็ตอบกลับว่า ใครก็ตามที่อยากแต่งงานกับลูกของข้า ต้องนำสินสอดมาให้ข้าเป็นวัวควาย100ตัว ถ้าใครนำสินสอดจำนวนเท่านั้นมาให้ข้า ข้าจะยกลูกสาวให้ทันที พ่อสื่อจึงรีบนำความมาบอกแก่ชายหนุ่ม เขาถึงกับอึ้ง ในที่สุดก็บอกแก่พ่อสื่อว่า เฮ้อ เขาเรียกสินสอดเป็นวัวควายตั้ง100ตัว แล้วก็บังเอิญข้าก็มีวัว100ตัวอยู่พอดี ถ้าให้ไปเสียแล้ว ข้าจะเอาอะไรเลี้ยงเมียข้าเล่า ในเมื่อข้าไม่มีสมบัติอะไรติดตัวอีกเลย นอกจากวัวควาย100ตัวที่พ่อแม่เหลือไว้ให้เท่านั้น เพื่อนบ้านที่ทำหน้าที่พ่อสื่อก็ได้กล่าวว่า ถ้าเห็นว่าไม่ไหว เจ้าไม่ต้องการผู้หญิงคนนี้ก็บอกข้า ข้าจะได้ไปบอกพ่อของเขา หรือถ้ายังต้องการอยู่ ก็บอกมาให้แน่ๆ ชายหนุ่มคิดแล้วคิดอีก ในที่สุดก็ตอบตกลง ตกลงลุง ช่วยบอกเขาด้วย ว่าข้าไม่ขัดข้อง แล้วจะนำวัวควาย100ตัวไปมอบให้ เมื่อพ่อสื่อบอกกับพ่อกำนัน พ่อกำนันก็ให้คนไปรับตัวลูกเขยในอนาคตมาพบ ครั้นชายหนุ่มมาถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ต่างก็ปรึกษาหารือเรื่องพิธีแต่งงาน หลังจากนั้นเมื่อชายหนุ่มนำวัวควายมามอบให้เรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้ทำพิธีแต่งงาน พิธีการเลี้ยงฉลอง หลังจากนั้นชายหนุ่มก็พาเจ้าสาวกลับบ้านของตน สองผัวเมียอยู่ด้วยกันเพียง10 วัน ข้าวปลาอาหารที่สะสมไว้ก่อนหน้านั้นก็หมดลง ชายหนุ่มไม่รู้จะหาอะไรมาให้เมียกิน จึงบอกว่า นี่แม่นาง ข้าน่ะไม่มีของอะไรเหลืออีกเลย แต่ก่อนยังมีวัวควายอยู่ตั้ง100ตัว ยังได้รีดนมวัวมากินพอประทังชีวิตได้ แต่เดี๋ยวนี้ข้ายกให้พ่อของเจ้าไปหมดแล้ว เป็นค่าสินสอด ข้าก็เลยไม่มีอะไรให้กิน ข้าเห็นจะต้องไปขอจากเพื่อนบ้านที่มีวัวพอจะรีดนมให้ได้ ถึงจะได้มากได้น้อยอย่างไรก็ตาม ก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไร พูดแล้ว ชายหนุ่มก็ออกไปทำตามนั้น นับแต่นั้นมา ก็เลยได้มีอาชีพเป็นคนรีดนมวัวให้เพื่อนบ้าน เช้าขึ้นก็จะต้องช่วยรีดนมวัวให้เพื่อนบ้าน แล้วก็ได้นมมาเป็นค่าแรงพอได้เป็นอาหารของตนและเมีย วันหนึ่ง เมียที่อยู่กับบ้านก็ไม่มีอะไรทำ เธอได้ออกไปยืนเล่นที่ประตูหน้าบ้าน พอดีมีชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งเดินผ่านมา เมื่อชายหนุ่มเห็นหญิงสาวยืนอยู่เพียงคนเดียว ก็บังเกิดความปรารถนาอยากได้ขึ้นมาทันที จึงได้ไปหาคนไปลองทาบทาม หญิงสาวตอบว่า เรื่องที่ท่านนำมาบอกข้านั้น เห็นทีจะต้องคอยนานสักหน่อย จนกว่าข้าจะตกลงใจแล้ว ข้าถึงจะตอบให้ท่านทราบในภายหลัง ให้ข้าตอบตอนนี้ ข้าตอบไม่ได้หรอก 3 เดือนต่อมา พ่อของหญิงสาวก็ได้มาเยี่ยมลูกสาวถึงบ้าน เมื่อพ่อลูกได้พบกัน ก็แสดงความดีอกดีใจ แล้วหญิงสาวก็เชิญพ่อเข้าไปในบ้าน ผู้เป็นพ่อก็ได้ถามถึงความเป็นไปของลูกสาวและสามีว่าเป็นอย่างไรบ้าง ลูกสาวก็ตอบว่าเรียบร้อยดี เพื่อไม่ให้บิดานั้นเป็นห่วง แล้วเธอก็เข้าไปในห้องนอนร้องไห้เสียใจ เพราะในบ้านไม่มีอะไรสักนิดที่พอจะทำกับข้าวเลี้ยงพ่อของตนได้ เมื่อเช็ดน้ำตาแล้วก็เดินออกไปหลังบ้าน พอดีไปเจอกับชายคนหนึ่ง ที่เคยมาทาบทามเธอเอาไว้คราวนั้น มายืนเตร็ดเตร่ในบริเวณนั้นพอดี เมื่อหันมาเจอหญิงเจ้าของบ้าน เขาก็เรียกให้เธอเข้าไปหาใกล้ๆ แล้วก็พูดว่า ข้าเคยส่งคนมาพูดจากับนาง แล้วนางก็บอกมาว่าจะมาเยี่ยมข้า แต่แล้วก็ไม่เห็นมา ทำไมนางถึงได้มีจิตใจรนเรแบบนี้ล่ะ แล้วเขาก็ยังพูดต่ออีกว่า ตั้งแต่เขาเจอเธอคราวนั้น เขาก็นอนไม่หลับ พอหลับตาก็เห็นแต่ภาพนางในฝันตลอด หญิงสาวจึงเอ่ยขึ้นว่า เอาเถอะ ข้าก็จะไม่ทำให้ท่านลำบากใจอีกต่อไป ถ้าท่านปรารถนาตัวข้าจริง ข้าก็จะไปหาท่านโดยไม่ชักช้า แต่ตอนนี้ข้าขอเนื้อสักชิ้นหนึ่งก่อน ข้าจะทำกับข้าวเลี้ยงแขก แล้วข้าจะไปหาท่านในภายหลัง ชายหนุ่มถามไถ่ว่าแขกคนนั้นเป็นใคร และหญิงสาวก็ตอบว่าพ่อของเธอเอง ที่มาจากเมืองไกล แล้วชายผู้นั้นก็รีบไปจัดการหาเนื้อมาให้ราวครึ่งกิโล หญิงสาวรับเนื้อแล้วก็กลับเข้าบ้าน ส่วนชายคนนั้นก็ยังคงเดินไปมาอยู่หลังบ้านนั่นเอง เพื่อคอยหญิงสาวที่สัญญาว่าจะไปหาตน ฝ่ายหญิงสาวหั่นเนื้อเป็นชิ้นๆใส่หม้อต้ม ขณะนั้นชายหนุ่มผู้เป็นสามีก็ได้กลับเข้ามาบ้านพอดี ครั้นแลเห็นพ่อตานั่งอยู่เช่นนั้นก็เลือดขึ้นหน้า ไม่รู้จะพูดหรือทำอย่างไรดี แต่ในที่สุดก็สงบอารมณ์ขุ่นเคืองลงเสียได้ ตรงเข้าไปหาและทักทายตามธรรมเนียม แล้วก็เลยไปดูเมียในครัว เห็นว่ากำลังต้มเนื้ออยู่ จึงถามไถ่ว่าได้เนื้อมาจากไหน ฝ่ายภรรยาก็บอกว่าได้มาจากเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านให้มา ชายหนุ่มถึงกับนิ่งไป รู้สึกเศร้าใจที่ตนช่างแสนยากจน จึงพูดกับเมียขึ้นว่า ทำอย่างไรดีล่ะแม่นาง เราเองก็ยากจน ไม่มีอะไรจะกินแล้ว ยังจะต้องเลี้ยงแขกอีก เมียก็ตอบว่าไม่รู้จะทำอย่างไร ฝ่ายสามีจึงออกไปหาคนที่มีอันจะกิน ที่ตนทำงานด้วย เล่าเรื่องให้ฟังโดยตลอด เมียรับมาแล้วก็วางไว้ก่อนจะตักเนื้อใส่จาน ส่วนชายที่หวังในตัวหญิงสาวนั้นยังคงเดินไปเดินมา อยู่ช้านาน จนเลยเวลาที่หญิงสาวสัญญาไว้ ก็เลยลองเดินเข้าไปทางหน้าบ้าน แล้วมองเข้าไปในประตูจึงตรงเข้าไปทักทาย เจ้าของบ้านต้อนรับอย่างดีแล้วก็เชิญให้นั่ง ตัวของหญิงสาวนั้นคุยกับคนแปลกหน้าได้เป็นอย่างดี หารู้ไหมว่าชายแปลกหน้ากำลังจะมาทำลายสันติสุขของครอบครัวของตน หญิงสาวยกจานเนื้อมาตั้งกลางวง พลางพูดว่า เอ้า กินเสีย คนโง่ทั้งสาม เอ๊ะ พูดอะไรน่ะ มาว่าพ่อ พ่อของหญิงสาวร้องเอะอะ กินเสียก่อนสิ แล้วจะบอกให้ หญิงสาวกล่าว แต่พ่อไม่ยอมกิน ถ้าไม่บอกมาก่อนว่าตนโง่เรื่องอะไร ในที่สุดลูกสาวก็เลยบอกให้รู้ว่า พ่อขายของราคาถูกแสนถูก ขายอะไร หญิงสาวก็พูดต่อว่า ก็ขายลูกน่ะ พ่อมีวัวควายถึง 6,000 ตัว แต่พ่อก็มีลูกเพียงคนเดียว แต่พ่อขายลูกด้วยสินสอดวัวควายแค่100 ตัวเท่านั้น อย่างนี้ไม่เรียกขายถูกอีกหรือ จริง พ่อรับคำ พ่อโง่จริงๆ อย่างที่ลูกว่า
ข้าเล่า โง่เรื่องอะไร
สามีของหญิงสาวถามหญิงสาว เธอก็ตอบว่า ท่านน่ะ ยิ่งโง่หนักขึ้นไปอีก มีอย่างที่ไหน ท่านมีวัวควายตั้ง100 ตัว ถ้าหาผู้หญิงในเมืองเดียวกัน อาจเสียค่าสินสอดเป็นวัวควายเพียง10 ตัวหรือ20 ตัวเท่านั้น แต่ก็ไม่ยักกะหา กลับไปสู่ขอข้ายอมเสียวัวควายจนหมดตัว แล้วก็ไม่มีอะไรจะกิน ต้องไปเป็นข้าของคนอื่น เขาถึงมีอะไรมาให้เลี้ยงชีพ แล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่าโง่หรือ สามีก็รับว่าโง่จริง ส่วนชายโฉดนั้นก็ถามบ้างว่าตนโง่อย่างไร หญิงสาวก็ตอบไปว่า ตัวท่านน่ะสิโง่ โง่ที่สุด ท่านคิดว่าจะเอาเนื้อครึ่งกิโลมาแลกกับสิ่งที่ซื้อมาด้วยราคางัวควายตั้ง100ตัวอย่างนั้นไม่ใช่หรือ ชายผู้นั้นถูกหญิงสาวต่อว่าอย่างจัง เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาก็รีบลุกขึ้น วิ่งหนีไปทันที พ่อของหญิงสาวพักอยู่ได้6 วันจึงกลับบ้าน เมื่อถึงบ้านก็ส่งวัวควายสินสอดจากลูกเขยคืนมาให้ทั้ง100ตัว และยังแถมให้อีก200ตัวด้วย ทำให้ลูกสาวได้อยู่กับสามีอย่างเป็นสุขตลอดไปตั้งแต่วันนั้น เรื่องสินสอดก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ